สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง Mr.คิดถ่ายไปเรื่อยอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากการเดินทางที่จะไปจังหวัดสระแก้วครับ เราก็จะเดินทางไปอำเภอแปลงยาวไปออกเขาหินซ้อนครับ คลิปนี้ก็จะใช้เส้นทางจากอำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราไปออกดอนศรีนนท์แล้วก็ไปออกเอ่อถนนเส้น
ไป
สามสามหนึ่ง พนมสารคามสัตหีบครับ แล้วก็ผ่านแปลงยาวแล้วก็ออกไปเขาหินซ้อน แยกเขาหินซ้อนครับ แล้วก็ไปแยกไปสระแก้วไปกบินทร์บุรีปราจีนไปทางนู้นครับผมเดี๋ยวจะพามาดูเส้นทางถนนครับ
ลืม
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผม ยังไงก็ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามกด ซับสไครบ์ ก็ฝาก <coughs> ช่วยฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ หรือกดถูกใจให้ช่องหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงกันด้วยนะครับ
ฉะเชิงเทราเลี้ยวขวาพนัส เอ้ย
ทุกคน
ฉะเชิงเทราเลี้ยวซ้ายดิ
ครับผม มา
พนัสเลี้ยวขวา
เราก็มาดูถนนกันเลยนะครับ พามาดูการเดินทาง
แปลงยาวตรงไป
บนถนนกันเลยครับ
ขึ้นสะพาน
เมื่อตะกี้นะครับ เราก็ออกจากตัวอำเภอบ้านโพนะครับ
สะพานข้ามแยก
อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ที่อำเภอบ้านโพนี่ก็จะมีโรงพยาบาลบ้านโพ มีโรงเรียน มีวัด โอ้ มี ก็เหมือนอำเภอทั่วไปครับ โดยมี มีครบทุกอย่างครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปแปลงยาวครับ ที่ด้านหน้านี้เราก็กำลังจะข้าม
เบี่ยงไปวะเนี่ย
ทาง เอ่อ ข้างล่าง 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 เป็นทางรถไฟครับ อืม ข้างล่างจะเป็นทางรถไฟแล้วจะเป็นแยกครับ
อันนี้เราเลี่ยงเมืองครับ เลี่ยงออกมาไม่เข้าตัวเมือง
จะเป็นแยกเมื่อกี้เขาบอกไปฉะเชิงเทราก็ได้ครับ
ไม่เข้าตัวจังหวัดใหญ่ๆเดี๋ยวรถมันติด่
แต ว่าให้ไปออกแยกข้างหน้าดีกว่าครับ ตรงนี้ ทางรถที่วิ่งสวนมาก็จะวิ่งเข้าตัวอำเภอบ้านโพครับ แล้วไปออก เอ่อ ไปออกเส้นฉะเชิงเทราไปบางปะกงได้ครับ ด้านหน้าเรานี้ก็จะเป็นแยกครับ สี่แยกไฟแดง สี่แยก เอ่อ ดอนศรีนนท์ หรือว่าสี่แยกบ้านโพครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอพานทองไปพนัสนิคมครับ สี่แยกไฟแดงนี้ ไปเลี้ยวขวาไปพนัสนิคมไปพานทอง
เดี๋ยว ไฟแดงแล้วเว้ย
เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เข้าตัวจังหวัด ส่วนตรงไปนี่ก็ไปตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปชนแยก เอ่อ แยกอะไรนะ แยกวังเย็นหรือแยกอะไรเนี่ย จำไม่ได้ละ แต่ว่าก็จะโผล่ถนนเส้น สามสามหนึ่ง เลยครับ พนมสารคามสัตหีบครับ เส้นนั้น ตรงนี้ก็ตรงกันไปอย่างเดียวเลยครับ ตามทางจนสุดทางเลยครับผม ไป ไปดูถนนกันครับ ทางที่จะไป วันนี้ก็จะมาเลี่ยงครับ เลี่ยงที่เขาทำถนนตรงฉะเชิงเทราครับ เพราะรถมันจะติด เลยออกมาเส้นนี้ครับ
เนี่ยพ่อทำงาน
ประชม
งานก็ขับรถ
กันเลยครับผม
โรงงานเนี่ยแหละมากับพนักงาน
ถ้าตรงไหนผมบอกผิดพลาดอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับ
ก็มาส่งเขาแถวเนี้ยแหละเขา มาส่งเขาทำงาน
บางทีก็รู้มั่งไม่รู้มั่งก็แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับผม
เพราะมันมีโรงงาน แถวข้างหน้า
ก็อย่าถือสากันนะครับ มา ไปดูถนนกันต่อ ก็จะตัดให้มันกระชับกระชับขึ้นครับ
ใช่
จะตัดให้มันเหลือแบบจุดสำคัญสำคัญเพื่อจะได้
ต้องขึ้นสะพาน
ไม่เสียเวลาในการรับชมนะครับ
สะพานก็
พอเราขับมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีสะพานข้ามแยกนะครับ เป็นสะพานข้ามแยก ก็ตรงนี้มันก็จะสวนทางกันไม่ได้ครับ เขาจะเอาอะไรอะ หลักเป็น เป็นยางครับ เสาสีส้มมาตั้งไว้ไม่ให้แซงครับ บนสะพานเขาก็ไม่ให้แซงอยู่แล้วครับ อันตรายครับผมอันนี้พอเราลงสะพานมาแล้วครับ ก็แซงได้แล้วครับ อันนี้ก็ตรงกันไปตามทางยาวๆเลยนะครับ ก็วิ่งกันไปสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวก็จะโผล่ถนนแล้วครับ ถนนเส้นสามสามหนึ่ง แต่วิ่งง่ายครับ เส้นทางนี้วิ่งง่าย รถไม่เยอะครับ วิ่งแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ รถไม่เยอะ รถไม่ติดด้วย วิ่งสะดวกทางก็สบายครับ กล้องก็ไม่มีครับ ไม่ต้องกลัว
อุ้ยเสียงกระติก
พอขับมาเรื่อยๆครับ จะเจอป้ายขาวๆข้างทางบอก กบินทร์บุรี
จี้จังเลยรถไหล
เจ็ดสิบหก กิโล สัตหีบ หนึ่งร้อยสอง กิโล หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม กิโล แปลงยาว สอง กิโลครับ อันนี้ข้างด้านหน้านี้จะเป็นแยก เอ่อ แยกอะไรอะ แยกวังเย็นครับ ใช่ไหม แยกวังเย็น
กบินบุรีสัตหีบ
ถ้าเลี้ยวขวาไปนี่ก็ไป
สัตหีบเลี้ยวขวากบินบุรีเลี้ยวซ้าย
เอ่อไปสัตหีบไประยองครับ ไประยอง เลี้ยวซ้ายก็ไปกบินทร์บุรีครับ
โอ้
เลี้ยวขวานี่ก็ไปศรีราชาสัตหีบระยองบ้านบึงชลบุรีไปได้ครับ ไปออกจันทบุรีไปนู่นเลยครับ เลี้ยวขวานะครับ ส่วนเราก็เลี้ยวซ้ายมาครับ เลี้ยวซ้ายมาก็จะเข้าตัวอำเภอแปลงยาวครับ พอเราขับมาเรื่อยๆสักแป๊บหนึ่งครับ ก็จะเจอป้ายเขียวๆข้างบนบอกว่าอำเภอบางคล้าเลี้ยวซ้าย นครราชสีมากบินบุรีตรงไปครับ แล้วก็อะไร บ้านไม้แก่นเลี้ยวขวา บ้านไม้แก่นเลี้ยวขวา อำเภอบางคล้าเลี้ยวซ้าย นครราชสีมากบินบุรีสระแก้ว ปราจีน บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ตรงไปครับ ตรงไป ทางด้านหน้าเรานี่ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงแล้วครับ สี่แยกไฟแดงทุ่งสะเดา อำเภอแปลงยาวครับ อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ตรงนี้ ผ่านมาแล้ว ไม่ติดไฟแดง ฉิวเลยครับ อันนี้ก็ตรงกันไปยาวๆอย่างเดียวเลยนะครับ
นครราชสีมาสองร้อยสิบสามกิโล โอ้ กบินเจ็ดสิบสี่
เมื่อกี้ป้ายก็จะบอกครับ ก็บอกว่านครราชสีมา สองร้อยสิบสาม กิโลครับ กบินบุรีอีก เจ็ดสิบสี่ กิโลครับ ตรงไปเนี่ยครับ
นี่เราก็ โอ้
นครราชสีมาก็ไปขึ้นเขาปักครับทับลานแถวนู้นครับ
ตัว ยังเย็นอยู่ใช่ไหม
นี่เราก็ตรงไปยาวๆเลยนะครับเนี่ย พอขับเลยแปลงยาวมาแป๊บหนึ่งนะครับก็จะเจอป้ายเขียวข้างบนบอกว่าจังหวัดฉะเชิงเทราเลี้ยวซ้ายกบินบุรีนครราชสีมาตรงไปครับ
เชียงคานเลี้ยวซ้ายกบินบุรีนครราชสีมาตรงไป
ตรงนี้ถ้าทางฉะเชิงเทราจะเลี้ยวซ้ายไปได้เลยครับ ฉะเชิงเทราเลี้ยวซ้ายไปได้เลยเนี่ยครับ แยกตรงนี้ ส่วนกบินบุรีนครราชสีมาสระแก้ว ตรงไปครับ บุรีรัมย์ก็ตรงไปครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษตรงไปเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกไฟแดงนะครับ ด้านหน้านี้ พอเราเลยแยกตรงเมื่อกี้มาครับ ก็จะมาเจอแยก เกตเวย์ครับ แยกเกตเวย์ตรงนี้ถ้าเราเลี้ยวขวาไปนี่ก็เข้านิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ครับ เข้านิคม แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปก็ไปฉะเชิงเทราครับ ตรงนี้เป็นอะไรนะ แถวหัวสำโรงครับ เคยมาอยู่ครับ แล้วก็ทำคลิปไปแล้ว ในเขตอุตสาหกรรมเกตเวย์ครับ มีคลิปเก่าอยู่ครับ น่าจะประมาณ
อำเภอพนมสารคามยี่สิบสี่กิโล
สามสี่เดือนถึงไหมจำไม่ได้แล้ว
กบินทร์บุรี
<laughs> นั่นแหละครับ
เก้า กิโล
อันนี้เราก็ตรงไปอย่างเดียวครับผม
นครราชสีมา สองศูนย์แปด
เมื่อกี้ป้ายข้างทางก็จะบอกว่าโคราชนครราชสีมา สองร้อยแปด กิโลครับ โอ้ แล้วก็กบินทร์บุรี หกสิบเก้า กิโลครับ พนมสารคาม ยี่สิบสี่ กิโลครับ ตรงไปนี่นะครับ ขับมาเรื่อยๆครับ ก็จะเจอป้ายข้างบนบอกว่า อำเภอพนมสารคามเลี้ยวซ้ายนะครับ แยกนี้ อำเภอสนามชัยเขตเลี้ยวขวาครับ แยกนี้ แล้วก็กบินทร์บุรีนครราชสีมาโคราชตรงไปครับ ตรงนี้ด้านหน้าเป็นแยกไฟแดงนะครับ แยกไฟแดงนาน้อยครับ เป็นแยกไฟแดงนาน้อย เลี้ยวขวาไปอำเภอสนามชัยเขต ไปเขาอ่างลือในออกไปวังน้ำเย็นไปสระแก้วไปคลองหาดทางนู้นได้ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ไปพนมสารคามเข้าฉะเชิงเทราได้เหมือนกันครับ ตรงไปก็ นู่นละครับ กบินทร์บุรี กบินทร์บุรีปราจีนบุรีสระแก้วไปนู่นเลยครับ เราก็ตรงกันไปเรื่อยๆนะครับผม พอเราขับตรงมาเรื่อยๆครับ ก็จะเจอแยกทางต่างระดับครับ ตรงนี้เขาบอกว่าฉะเชิงเทราพนมสารคามชิดซ้ายไปนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหมวดการทางตรงพนมสารคามครับ แยกนี้ขึ้นสะพานไปเนี่ยครับ ขึ้นสะพานไปนี้ก็ไปกบินไป เขาหินซ้อนไปสระแก้วปราจีนครับ ตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้ทางต่างระดับชำขวางครับ ตรงนี้ ก็ตรงพนมสารคามนั่นแหละครับ ต่างระดับพนมสารคาม ต่างระดับชำขวางครับ เรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้ก็กลับไปฉะเชิงเทราไปพนมสารคามครับ เราขึ้นสะพาน เหมือนขึ้นสะพานวนแล้วก็มาลงเส้นนี้ เพื่อจะไปเขาหินซ้อนครับ ตรงนี้แต่ก่อนจะมีทางเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันครับ จุดพักรถ ตอนนี้ก็มีครับ <laughs> ก็มีนั่นแหละ เออ มีครับ ให้เราออกซ้ายไปตรงเมื่อกี้นะครับ ถ้าเลยมานี่ก็ไม่มีทางออกแล้วนะครับ ถ้าจะเข้าจุดพักรถตรงปั๊มปตท.ตรงนี้ครับ แต่ก่อนนักเดินทางไม่ใช่นักเดินทางนี่ก็เขาเดินทางก็จะแวะปั๊มนี้กันเยอะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้ายากแล้วนะครับ ถ้าขึ้นสะพานลงสะพานมาก็รีบเลี้ยวซ้ายเข้าเลยนะครับ จุดพักรถนั่น โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราก็อยู่แถวช่วงเขาหินซ้อนแล้วครับ ช่วงเขาหินซ้อน ตรงนี้ก็ทำทางใหม่เสร็จเรียบร้อยครับ วิ่งสะดวกสบาย ไม่รู้มีกล้องจับความเร็วหรือเปล่าไม่รู้ครับ <laughs> ไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่ สังเกตแล้วแต่มันมองไม่ค่อยเห็นครับ โอเคนะครับผม ด้านหน้าเรานี่ครับ ถ้าตรงไปนู่นครับ ก็ไปกบินทร์บุรี ปราจีนบุรี ศรีมหาโพธิ์ ไปขึ้นเขาปักธงชัย ขึ้นไปนู่นเลยครับ ไปนครราชสีมาได้ครับผม ส่วนเราจะไปสระแก้วครับ ชิดซ้ายไว้นะครับ ขึ้นสะพานสระแก้ว ตามป้ายเลยนะครับ กบินทร์บุรีตรงไปครับ สระแก้ว ชิดซ้ายขึ้นสะพานวนไปลง ไปลงถนนเส้นอะไรอะ เส้นเขาหินซ้อนสระแก้วครับ เส้นอะไรนะ เรียกไม่ถูก เดี๋ยวมาบอกใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเส้นอะไร เออ เราก็ขึ้นสะพานวนไปครับ ขึ้นสะพานวนไปลงไปทางสระแก้ว ลงไปก็ ทางก็ดีระดับหนึ่งครับ <laughs> ดีระดับหนึ่ง ตรงไปนี่ก็ไปสระแก้ว ไปอรัญญประเทศ ไปวัฒนานคร ไปบุรีรัมย์ สุรินทร์ ออกไปทางนู้นนะครับ ได้ครับ ได้หมดเลย ขึ้นไปตาพระยา ไปโนนดินแดง ไปทางนู้นนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มาส่งทางแค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้าครับผม มาส่งทางแค่นี้ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ กดถูกใจให้ช่องหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม